สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เรามาปลูกหอมแบ่งกันจ้า อันนี้คนปลูกนะคะ คนเอาดินด้วยปลูกด้วยนะคะ อันนี้เราปลูกยังไงเนี่ย ปลูกหัวมิดเลยเหรอ
หัวไม่ค่อยมิดเท่าไหร่ เอานิ้วโป้งกดลงไปแล้วก็ให้มันเหลือรอยๆไว้นิดนึง
อันนี้เราใส่ดินอะไรดำๆ
ใส่ดินกระใส่ดินถุงที่เขาขายครับ
อ๋อนี่มันงอกแล้วใช่ไหมน่ะทำไมมันถึงงอกกันเนี่ย
ใช่ เราแช่น้ำไว้ให้มันอิ่มตัว
อ๋อ แช่น้ำไว้
ใช่ครับ
แล้วเราตัดตูดเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่อย่างนี้เขาทำเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วรากมันก็จะออกมาพุ่ง
อ่า
ลงดินปุ๊บมันก็จะพุ่งเลย
อันนี้ เราต้องกลบหัวมิดปะ
ไม่ค่อยมิดเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะตาย
ไม่ใช่อ่ะ เอามา อันนี้เราปลูกแบบไหนอ่ะ เป็นวงกลมหรือว่าเป็นยังไง
เป็นวงกลมครับ
อ๋อ เป็นวงกลมรอบก่อน
ครับ
แล้วมาวงกลมเล็ก
ครับ
ทำไมเราต้องต้องปลูกแบบเนี้ย
มันจะได้ไม่ติดกันแล้วมันก็สวยด้วย
อืม นี่รากงอกแล้วนะเนี่ย จะสังเกตว่ารากงอกเลยเห็นปะ